สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บิว วีออส มือ2นะครับช่องที่จะรวบรวม Toyota Vios นะฮะและ Toyota Yaris มือ 2 คุณภาพเกรด A นะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับสืบเนื่องจากคลิปเมื่อวานนะครับคุณผู้ชมที่ได้ถ่ายอัปเดตสต็อกนะครับรถลงเทรลเลอร์มาใหม่ 9 คันนะฮะให้พี่ๆนะฮะที่สนใจ Vios นะครับได้รับชมกันไปแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมมาตามเก็บงานให้นะครับมารีวิวแยกเดี่ยวคันนี้ให้ดูกันเป็นคันไฮไลท์อีก 1 คันที่ลงจากเทรลเลอร์เมื่อวานเลย 9 คันนะฮะคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ 1.5e ปี 2018 นะครับเลขทะเบียนนี้เลยจำไว้ให้ดีจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะฮะเลขทะเบียนนี้ 7กไก่ททง2068 คันนี้มีเลขไมล์ที่ 38,000 โลเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมไมล์ 38,000 โลผมบอกเลยว่าคุ้มมากรถ 5 ปีนะฮะไมล์ 30,000 ไม่รู้จะหาที่ไหนแล้วนะผมเชื่อว่าพี่ๆที่สนใจ Vios เนี่ย ก็ต้องดูมาหลายที่นะฮะก็ต้องดูมาหลายเซลล์มาหลายบริษัทนะครับผมเชื่อว่า น้อยมากนะที่จะเจอเลขไมล์แบบนี้นะครับที่สำคัญนะครับรถเนี่ยเป็นรถหน่วยงานนะครับ ประวัติศูนย์ตั้งแต่หมื่นโลแรกเลยนะครับมีประวัติศูนย์ให้ดูนะครับคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนไม่ต้องกังวลเรื่องเลขไมล์เลยนะครับประวัติศูนย์มีบ่งบอกทุกอย่างสำเนาเล่มมีบ่งบอกทุกอย่างนะครับไม่ต้องกังวลว่ากับตัดต่อกอไมล์ติดแก๊สมาไหมไม่ต้องกังวลเลยผมมีหลักฐานให้ดูทุกอย่างนะครับตรงนี้สบายใจได้นะฮะราคานะครับ 379,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวได้ไหมคันนี้ฟรีดาวได้นะครับฟรีดาวได้ออกรถเนี่ยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเอาแบบนี้ดีกว่านะครับเรียกว่าไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวผ่อนอยู่ที่ 6,600 บาทนะฮะขับฟรีอีก 90 วันนะครับซื้อเดือนนี้ผ่อนอีกทีอยู่ประมาณ น่าจะมกราเลยนะฮะผ่อนอีกทีน่าจะมกราเลย3 เดือนข้างหน้านะครับสำหรับใครที่ซื้อ เดือนนี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจติดต่อผมมาได้เลยนะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับคลิปนี้ผมจะถ่ายให้ดูว่า สเปคคันนี้ เรื่องสเปคเนี่ยอาจจะไม่เจาะมากนักนะฮะแต่จะเจาะที่โครงสร้างให้นะฮะเวลาเลือกซื้อรถมือสองนะก็ต้องดูที่โครงสร้างนี่แหละนะครับเดี๋ยวจะเจาะเรื่องโครงสร้างให้นะฮะไมล์ 38,000 โลราคา 379,000 บาทนะฮะคุ้มค่าหรือเปล่าที่จะซื้อคันนี้ไมล์ 30,000 กว่าๆกับราคานี้ผ่อนอยู่ 6,600 ขับฟรี 90 วันนะฮะคันนี้เข้ามาใหม่แบบว่า ไม่ต้องปรับสภาพอะไรเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะทีละจุดทีละจุดนะครับเรียกว่าเข้ามาเนี่ยสวยเนียนอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวล้างขัดสีสปาภายในฆ่าเชื้อตั้งขายได้เลยมาสวยมากนะครับไฟหน้าก็เป็นฮาโลเจนไฟเดิมนะฮะไม่มีรอยแตกลายงาอะไรเลยนะครับพี่ๆนะฮะไม่มีรอยแตกลายงาอะไรเลยสวยเดิมนะฮะแก้มกับกันชนนะครับแนบสนิทติดกันนะฮะแก้มเดิมๆ ไล่เคาะให้ดูนะครับสีเดิมๆบางๆนะฮะไม่มีการแบบว่าโป๊สีนงสีหนาอะไรมานะครับกันชนด้านหน้านะฮะเรียบเนียนสนิทนะครับสวยงามไม่มีรอยสะเก็ดหินอะไรแล้วนะฮะเรียกว่าสวยเลยคันนี้มาแบบงดงามมากก็อย่างว่านะครับไมล์แค่ 38,000 โลนะครับหาที่ไหนยากแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะถ้าไม่รีบเนี่ยโดนโฉบก่อนแน่นอนนะครับคนรออยู่เยอะเหมือนกันนะฮะไมล์น้อยๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันที่โครงสร้างหลักๆนะครับผิวพรรณด้านหน้าตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะสวยอยู่แล้วนะฮะไม่มีอะไรตำหนิไม่มีตำหนิอะไรให้เห็นเลยนะครับเนี่ยเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดนะฮะเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปทีละจุดทีละจุดนะฮะไม่มีลักยิ้มนะครับไม่มีรอยขีดรอยข่วนอะไรเลยนะฮะสวยเดิมนะครับสวยเดิมทุกจุดเลยนะเดี๋ยวไล่มาล้อแม็กกันนิดนึงนะครับยางและล้อแม็กนะฮะล้อแม็กเนี่ยก็เป็นลายเดิมนะครับเป็นใบพัด8ใบพัดนะครับเป็นแม็กเดิมเขาเรียกว่าลมดำจากโรงงาน4รูนะครับดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะครับติดมาพร้อมกับยางดันลอปนะครับดันลอปเป็นอีน่าเซฟนะครับหรือเอ็นเซฟนั่นแหละแล้วแต่คนจะเรียกกันนะครับยางดันลอปปี 22นะครับเรียกว่าซื้อไปเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยภาษีพรบผมก็ต่อให้เรียบร้อยเป็นปี 67 แน่นอนนะครับยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่ายางเป็นปี 22นะครับใช้งานได้อีกเยอะนะดอกยางร่องยางมันแค่โดนฝุ่นบังหน้ายางไว้นะฮะแต่ดูดอกยางร่องยางนะครับใช้ได้อีกยาวๆนะครับดอกยางร่องยางนะฮะเบ้าโช้คและซุ้มล้อก็เดิมๆนะครับไล่มาที่โครงสร้างหลักๆกันนะครับเบ้าโช้คด้านหน้าซ้ายนะฮะเดิมๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆไม่มีบุบไม่มีบุ๋มนะฮะกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าสีกระจกมองข้างเนียนเรียบเนียนกริบนะฮะสีกระจกมองข้างไฟเลี้ยวนะครับเดิมหมดเลยกระจกด้านหน้า นะครับเดิมแท้โตโยต้านะครับเดิมแท้โตโยต้าไล่มานะครับเดิมแท้โตโยต้ามีสัญญาณการขโมยนะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยคันนี้ ไมล์ 38,000นะครับพี่ๆสนใจโทรเถอะครับโทรเถอะครับแนะนำหรือไม่ก็ไลน์มานะครับถ้าสนใจนะฮะ085 536นะฮะ6287นะครับเบอร์ผมเองบิวเพชรยนต์นะครับเบอร์โทร add ไลน์ได้นะฮะหัวน็อตเสาบีเดิมๆเลยไม่เคยขยับเหลี่ยมคมๆแบบนี้ นะครับไล่มาด้านล่างนะฮะ หัวน็อตนะครับเดิมคมไม่เคยขยับ แผ่นเพจเดิมแท้นะฮะไม่ลอกไม่ถลอกปี 2018 นะครับเพจปี 18 แท้ๆนะครับภายในคันนี้บอกเลยว่าสวยเอี่ยมนะคุณผู้ชมดูเบาะดินะครับเบาะเนี่ยจับไปเนี่ยแน่นตึบนะฮะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าลายกราฟิกเต็มใบนะฮะเบาะแน่นๆนะครับปีกเบาะไม่ยวบเลยนะครับเรียกว่าแทบจะไม่ค่อยได้นั่งฝั่งคนนั่งเลยนะส่วนมากจะเน้นการขับนะฮะแล้วไมล์แค่ 30,000 กว่าโลอ่ะนะฮะมันใช้งานมาน้อยมากนะครับเบาะแน่นปีกเบาะเนี่ยจับไปไม่ยวบเลยเด้งกลับติดมือหมดเลยนะครับเรียกว่าคุ้มนะครับคุ้มค่าคันนี้นะฮะคอนโซลสวยงามหมดนะครับพวงมาลัยเป็นยูริเทนนะครับสวยงามแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะลำโพงอีก4ตัว นะครับเรียกว่าจบนะครับคันนี้หัวน็อตแก้ม นะหัวน็อตแก้มไม่เคยขยับนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆหัวน็อตประตูนะฮะเดิมๆเลยเดิมๆหมดเลยนะครับไล่โครงสร้างนะฮะ ไม่เน้นสเปคเน้นโครงสร้างนะครับคลิปนี้นะฮะเดิมๆหมดเลยเน้นคนใช้งานนะฮะสำหรับ Vios นะครับสเปคเขาไม่เยอะอยู่แล้วนะฮะมีแอร์มีวิทยุนะครับจบเลยแค่นั้นเลยนะฮะเบรก ABS อะไรพวกนี้นะครับโครงสร้างก็เป็นโครงสร้างเดิมๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะผมไล่แกะให้ดูได้หมดอ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวแกะแล้วทิ้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะฮะเดี๋ยวไล่ไปข้างหลังก่อนนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คกลมๆคมๆทุกเม็ด นะฮะภายในแบบสวยเอี่ยมนะครับเรียกว่าคุ้มแน่นอนไมล์38,000 8,000 โลแล้วผ่อนอยู่ 6,600 คุ้มไหมครับป้ายแดงเนี่ยโห Vios นะฮะ ถ้าเป็นป้ายแดงตอนนี้ไม่ผลิตแล้วนะครับเพราะมันเป็นยาริส Ativ นะครับแต่สมัยนั้นเนี่ยเท่าไหร่แล้วครับ 5-6 แสนนะเกือบ6 แสนนะ Vios 1.5e เนี่ยนะครับแล้ววันนี้อยู่ 379,000 ไมล์ที่ 38,000 โลผ่อนอยู่ 6,600 คุ้มนะฮะเบาะด้านหลังเนี่ยแน่นตึบนะฮะเนี่ยไม่ยวบไม่อะไรเลยเด้งสู้มือหมดทุกอันเลยนะครับเห็นไหมฮะเด้งสู้มือหมดทุกอันเลยนะครับเดี๋ยวเราสปาฆ่าเชื้อนะครับทำความสะอาดรอบคันให้อีกรอบนึงนะครับจบเลยคันนี้นะฮะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะหลังคาสภาพเดิมหมดเลยนะครับไม่มีรอยจงรอยเจิมอาจจะเข็บเม็ดอาร์คด้านบนแกะออกมานะครับไล่มาเลยประตูหลังซ้ายนะฮะที่สำคัญในด้านหลังเราจะต้องแกะดูตรงนี้ นี่นะครับ รอย mark robot โรงงานนะครับเป็นรอยคีบ robot จากโรงงานเขาคีบตัวถังไปจุ่มสีนี่คือลายผลิตทำมาแบบนี้นะครับของเดิมของแท้ต้องมีรอยนี้สำหรับ Toyota Vios หรือ Altis ก็เหมือนกันนะเวลาดูรถเนี่ยสำคัญเลยถ้าตรงนี้ไม่มีเรียบสีเป็นเรียบไปเหมือนกันเลยเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่ามีการทำสีมาอาจจะมีฝั่งนี้อาจจะโดนอะไรเข้าไปโมไซค์อะไรแบบนี้นะครับตรงนี้ก็คือเดิมๆเลยนะครับงดงามนะครับงดงามอ่ะขออนุญาตแง้ม เดี๋ยวไปดูต่อนะฮะผิวพรรณด้านหลังนะครับเรียบเนียนสวยงามกันชนท้ายไฟท้ายฝากระโปรงคิ้วต่างๆนะครับ ไม่มีตำหนินะฮะไม่มีตำหนิไมล์ 38,000นะครับเน้นกันไปหลายคำพูดแล้วนะไมล์ 38,000นะครับผมไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนอีกแล้วนะฮะไมล์ 38,000เรียกว่าณปัจจุบันนี้นะฮะตั้งแต่เดือนที่แล้วมานะครับ เดือนที่แล้วเนี่ยไมล์น้อยสุด 40,000 เดือนนี้มีไมล์ 38,000 เข้ามานะครับถ้าช้าไปนะฮะเดือนที่แล้วผมขายไป10คัน Vios มาล็อตหนึ่งไมล์น้อยๆแบบนี้ยกสต็อกไปเลยนะครับคนเดียวเหมาไปเลย10คัน นะครับวันนี้มาใหม่นะฮะติดจองไปแล้ว2คันนะเมื่อวานเนี่ยแจ้งก่อนนะครับเมื่อวานเนี่ยถ่ายมาให้คุณผู้ชมดูเนี่ย9คันนะฮะติดจองไปแล้ว2คันเป็นตัว High 1คันนะตัว High ที่ตัวท็อปสุดปี19ติดจองไปแล้วแล้วก็สีเทาดำนะครับจากคลิปเมื่อวานนะฮะสีเทาดำไมล์ 80,000 ติดจองไปแล้วนะครับวันนี้เหลือบอลเงินนะเหลืออีก7คันที่เป็นบอลเงินไมล์ 38,000 สีเทาดำไมล์ 46,000 เดี๋ยวพรุ่งนี้อัพคลิปให้ดูกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้ใครฟังถึงปัจจุบันตอนนี้นะที่ผมพูดอยู่นะครับกดติดตามไว้พรุ่งนี้อัพคลิปสีเทาดำไมล์ 46,000 ให้ดูนะครับผิวพรรณสวยงามเดี๋ยวมาดูโครงสร้างหลังกัน หัวน็อตฝากระโปรงนะครับคม คมคมนะฮะไม่มีไขนะครับ ซีลเอาเล็บจิกเข้านี่เป็นรอยเล็บทั้งใบนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆเคาะลั่นๆแบบนี้เลยนะครับซีลเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับ ด้านหลังไล่มานะครับหัวน็อตฝั่งนี้ เดิมนะครับเหลี่ยมคมกลมทุกอย่างคานด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้ตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะ นะครับไมล์ 38,000 โลราคา 379,000 บาทคุ้มแน่นอนเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ผมมีให้ครบหมดนะครับโครงสร้างหลักด้านหลังนะฮะด้านท้าย ดู นะครับเดิมหมดเลยนะครับเดิมหมดเลยรอยซีลทางมะพร้าวจะต้องสีขาวแบบนี้ นะครับ ไปให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับโครงสร้างรถเพชรยนต์เดิมทุกคันนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะ สวยงามนะครับ ซีลทางมะพร้าวสีขาวแบบนี้เม็ดอาร์คให้ดูกันค่อยๆ slow slow ช้าๆนะฮะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับผมอยากให้ดูแล้วแบบตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะว่าไมล์ 30,000 เนี่ยตัดสินใจช้าไม่ได้นะครับผมต้องแจ้งแบบนี้นะฮะรถมันไปไวมากจริงๆนะครับไมล์ 30,000 ใครก็อยากได้ถูกไหมฮะแล้วผ่อนอยู่แค่ 6,600 เอง นะครับ งดงามเลย นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปวนดูฝั่งขวากันต่อเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านขวาเลยนะครับผิวพรรณด้านขวาของตัวรถนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับนี่ตั้งแต่ด้านท้ายไปเลยนะพวกแอโรไดนามิกต่างๆนะครับรูลมต่างๆเนาะเนี่ยไล่ไปเลยนะครับเหลี่ยมสันคมชัดผิวพรรณสวยงามเลยไมล์ 38,000 นะฮะหายากแล้วนะครับหายากจริงๆนะ Vios เนี่ยนะฮะแล้วปี 18 ด้วยรถ 5 ปีไมล์ 30,000 นะครับกระจก Toyota ทุกบานนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะน่าจะเป็น 60 รอบคันนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับผิวพรรณงดงามนะครับเรียกว่าไม่มีตำหนิติเตียนอะไรเลยนะครับผิวพรรณสวยงามเดี๋ยวไปดูนะไปสตาร์ทเครื่องภายในตัวรถกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างภายในนะฮะมาดูกัน มีฝุ่นนะไม่ว่ากันนะครับ แผงประตูนะฮะก็ตกแต่งด้วยสี rose gold นะครับแดชบอร์ดด้านบนด้านล่างเป็นสีดำเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับผิวพรรณโอเคนะฮะมาไล่ที่โครงสร้างนะฮะเนี่ยประตูนะครับเอาเล็บจิกเข้าซีลประตูเม็ดอาร์คเดิมๆตะเข็บต่างๆนะครับโครงสร้างสวยๆคุณผู้ชมโครงสร้างไม่มีตำหนินะฮะไม่มีการ เรียกว่าไม่มีอุบัติเหตุดีกว่านะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเหลี่ยมสันประตูต่างๆคมชัดหมดเลยหัวน็อตแก้มนะฮะแก้มด้านขวานะครับหัวน็อตประตูนะครับหัวน็อตเสาบีเดี๋ยวโยกมานิดนึงนะค่อยๆแพนกล้องเดี๋ยวเมานะเดี๋ยวเมาตอนผมแพนกล้อง นะฮะหัวน็อตเสาบีนะครับ เดิมนะสติกเกอร์ลมยางนะสติกเกอร์ลมยางต่างๆนะ ติดตั้งอยู่ครบถ้วนไม่ลอกไม่ถลอกอะไรนะหัวน็อตเดิมๆนะครับประตูนะไม่มีบงไม่มีบินนะครับงดงามเลยคุณผู้ชม นะครับอ่ะแกะกระดูกงูนะครับ นี่ เม็ดอาร์คเดิมๆคมๆนะฮะ เรียงตัวกันเป็นตับแบบนี้เลย นะครับสวยงามนะครับคุณผู้ชมไมล์ 38,000 โลราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะฮะเรียกว่าประหยัดทั้งราคาและได้คุ้มที่เลขไมล์นะพวงมาลัยเป็นยูริเทนสวยกริบจากโรงงานนะฮะตกแต่งด้วยสีดำ piano black เป็นสีดำเงาอีกทีนึงนะครับเดิมๆเลยไม่มีรอยถลอกอะไรเลยไมล์ 30,000 นะฮะเรียกว่างดงาม VSC นะครับการลื่นกระถลาย Traction Control มีให้เรียบร้อยนะฮะระบบความปลอดภัยเป็น ABS เสริมแรงเบรก BA ต่างๆ มีให้ครบหมดเลยอ่ะสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์เนี่ย 38,000 โลนะสตาร์ทเครื่องดู ชึ่งเดียวติดสบายๆนะครับไมล์ 38,000 โลเท่านั้นคุณผู้ชม 38,323 กิโลเมตรนะฮะเดี๋ยวดึงฝากระโปรงด้านหน้าไว้รอเลยนะฮะผิวพรรณสวยงามเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับคันนี้งดงามนะเกียร์หัวเกียร์ต่างๆนะฐานเกียร์ นะครับเป็น CVT นะฮะออโต้ CVT นะครับ ก็เป็นแบบขั้นบันไดนะตรงนี้ก็สบายใจได้นะแอร์อนาล็อกนะครับเครื่องเสียง CD FM AM สวยๆเลยโครงสร้างนะฮะ คอนโซลนะครับไม่มีรอยฉีกรอยขาดอะไรนะนี่รถดนใจนะฮะแคมเปญรถดนใจนะครับตรงนี้ก็ขับฟรี 90 วันนะตอนนี้แคมเปญรถดนใจ นะงดงามเลย นะครับประมาณนี้สำหรับภายในนะไม่มีอะไรมากมายนะออปชั่นฟังก์ชันเนี่ย ของ Vios 1.5e เนี่ยไม่ได้มี เรียกว่า เพียงพอกับการใช้งานนะฮะแต่ไม่ได้ไฮเทคทันสมัยเหมือนรถปัจจุบันทุกวันนี้นะมี cruise control paddle shift อะไรพวกนี้นะฮะ Vios ยังไม่มีมาให้นะฮะแต่นะฮะมันเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรานะครับเครื่องยนต์ 1.5 นะครับ 1,500 ซีซีนะฮะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ด้วยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2NR นะครับเรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานนะฮะ108 แรงม้านะครับ109 นิวตันเมตรแรงบิดนะฮะเพียงพอแน่นอนในเรื่องของการใช้งานนะครับฟังก์ชันต่างๆนะฮะเรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ยแน่นอนว่าครอบคลุมนะครับเบรก ABS ดิสหน้าหลังดัมนะครับเสริมแรงเบรก BA นะฮะกระจายแรงเบรก EBD นะครับตอนนี้นะฮะมีให้ครบหมดเลยนะครับจะไม่มีในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นจอทัชสกรีนอะไรพวกนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเป็นลูกค้าในกลุ่มที่แบบว่าเราเน้นในเรื่องของการใช้งานนะผมว่าตอบโจทย์เลยนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะเราเน้นขับนะฮะเน้นใช้งาน แค่นี้พอนะครับแอร์แบ็กก็มีให้เรียบร้อยนะครับระบบความปลอดภัยต่างๆเดี๋ยวไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อเลยนะฮะในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถแล้วก็สภาพห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์นะครับแน่นอนว่าเป็น Duo VVTi นะครับ4สูบแถวเรียงนะครับขนาด 1.5 ลิตรเป็นเบนซินนะฮะ108 แรงม้า 109 นิวตันเมตรตามที่ผมแจ้งไปนะสภาพของห้องเครื่องเนี่ยแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ความสั่นของเครื่องยนต์แบบนี้เลยนะฮะนิ่งมากแบบนี้ถือว่านิ่งมากเสียงเครื่องยนต์เดิมๆแบบนี้เลยนะครับสภาพห้องเครื่องแห้งสนิทนะครับสีมาร์กโรงงานตามคอท่อตามจุดต่างๆยังมีให้เห็นอยู่นะฮะไมล์ 38,000 โลคุณผู้ชม เนี่ยฮะขอแบบขอลากเสียงนิดนึงเลยนะคุณผู้ชมนะฮะมันน้อยมากจริงๆนะครับมันน้อยมากจริงๆสำหรับเลขไมล์นะครับและเป็นไมล์แท้นะครับประวัติศูนย์มีให้ดูนะเบ้าโช้คเดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆโครงสร้างเดิมนะฮะหัวน็อตแก้มนะครับไม่เคยขยับนะฮะไม่ต้องกังวลเลยนะเนี่ยหัวนงหัวน็อตต่างๆคานเนี่ยเดิมหมดเลยหัวน็อตตัวในนะเม็ดอาร์คต่างๆตะเข็บรูกลมๆไม่มีบงไม่มีบิ่นนะครับหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ นะฮะ เม็ดอาร์คเนี่ยเรียงขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ซีลด้านข้างเดี๋ยวเล็บจิก ซีลด้านข้างเอาเล็บจิกเข้าสติกเกอร์เหรียญบาทเหลืองๆนิดนึงนะเหลืองๆนิดนึงให้รู้ว่าเนี่ยของแท้ของติดรถมันจะเหลืองๆนิดนึง วิธีดูนะสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับติดตั้งไว้ครบหมดเลยซีลด้านบนนะครับเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้เห็นไหมฮะนี่คือเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมๆตาปั๊มโตโยต้านะครับติดตั้งไว้ครบถ้วนนะครับหัวน็อตนะฮะเดิมๆหมดเลยนะครับมาฝั่งนี้กันบ้างนะครับคานด้านขวานะครับหัวน็อตตัวในนะครับเม็ดอาร์คเบ้าโช้คนะครับไอ้ตรงสนิมไม่ต้องกังวลนะครับผมถ่ายให้คุณผู้ชมดูเนี่ยทุกคันเลยมันจะมีรอยสนิมตรงนี้แหละมันเป็นเบ้าโช้คเนาะเวลาโดนน้ำนะครับมันก็จะมีสนิมอยู่แล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้เคลือบไม่ได้ทาสีกันสนิมหรือเคลือบกันสนิมมาจากโรงงานนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะแต่ไม่ต้องกังวลนะมันเป็นแค่ตัวเกลียวน็อตเฉยๆนะครับเป็นตัวเบ้าโช้คนะฮะเดิมๆหมดเลยสติกเกอร์มอกนะครับเม็ดอาร์คนะครับไม่เคยแกะไม่เคยแงะสวยๆเดิมๆหัวน็อตแก้มหัวน็อตคานคานใน นะครับให้ดูได้ทุกจุดนะฮะสำหรับรถของบริษัทเพชรยนต์นะครับคิดถึง Vios นะคิดถึงบิวเพชรยนต์ได้เลยนะครับเลือกซื้อ Vios นะครับโทรหาผมนะฮะดูคลิปผมนะครับดูคลิปผมรบกวนนิดนึงนะฮะดูคลิปผมนะฮะรีวิวถูกใจไหมนะฮะกดไลค์นะฮะกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าถูกใจนะครับโทรหาผมเท่านั้นนะครับ 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเลยนะครับเรียกว่าปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับโทรมาได้ติดต่อผ่านไลน์มาได้เบอร์โทรเนี่ยเอาไป add ไลน์ได้นะครับขึ้นให้หน้าคลิปอยู่แล้วนะฮะ 0855366287 นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ๆที่สนใจ Vios อยู่นะครับคันนี้แนะนำเป็นหนึ่งคันที่แนะนำนะครับผ่อนนะฮะแบบฟรีดาวน์นะครับอยู่ที่ถ้าเครดิตดีนะครับอยู่ที่ 6,600 บาทนะฮะถ้าเครดิตปกตินะฮะจะอยู่ประมาณ 6,900 7,000 ตรงนี้ก็ว่าไปตามตรงนะฮะเครดิตดีหมายถึงอะไรล่ะนะผมขอมีบัตรเครดิตใบเดียวนะผมขอมีบัตรเครดิตใบเดียวเนี่ยเรียกว่ามีเครดิตเลยใช้ดอกเบี้ยนี้ได้เลยใช้ rate ผ่อนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฟรีดาวน์นะครับภาษีพรบผมต่อให้หมดยางคันนี้เป็นปี22ปลายปีเรียบร้อยไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้หมดนะครับตรงนี้เรียกว่าซื้อไปจบครบ ที่เดียวไม่ต้องใช้เงินแล้วเอารถกลับไปเลย นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมก็ขอฝากเจ้าตัว Vios คันนี้ไว้ด้วยนะฮะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆที่สนใจ Vios ทุกคนทุกคันเลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับ ฝากกดติดตามไว้นะพรุ่งนี้มีคันนึงนะฮะไมล์ 46,000 นะครับเป็นสีเทาดำหายากสีเทาดำหายาก อดใจเรานิดนึงนะพรุ่งนี้มาดูกันช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มกดติดตามไว้ได้เลยกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้เดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ